PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ห้า อันดับผู้จัดการทีมอินเตอร์มิลานที่คว้าแชมป์มากที่สุด อันดับที่ ห้า จิโอวานนี่ ตาปัตโตนี สาม โทฟี่ กุนซือมากประสบการณ์ชาวอิตาลีรายนี้ แม้ตัวของเขาจะเป็นตำนานนักเตะของ เอ ซี มิลาน พร้อมยังมีโอกาสได้คุมทีมปีศาจแดงดำด้วยในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งหลังจากแยกทางกับ เอ ซี มิลาน ตาปัตโตนี่ก็ได้ไปคุมทีมยูเวนตุส ซึ่งก็สามารถพาทีมประสบความสำเร็จมามากมาย ตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดหก ก่อนที่ในซีซั่น หนึ่งเก้าแปดหก ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด จะเข้ามารับงานคุมทีมงูใหญ่ โดยตาปัตโตนี่ใช้เวลาถึง สาม ฤดูกาลด้วยกัน ในการพาอินเตอร์มิลานกลับมาคว้าแชมป์ซีเรียอาอิตาลีได้อีกครั้ง ในซีซั่น หนึ่งเก้าแปดแปด ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า และ สาม โทฟี่ของตาปัตโตนี่กับทีมอินเตอร์มิลาน คือแชมป์ซีเรียอาอิตาลี หนึ่ง สมัย แชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียนา หนึ่ง สมัย และแชมป์ยูฟ่าคัพ หนึ่ง สมัย อันดับที่ สี่ เอลเจนิโอ เบอร์เซลลินี สำหรับตัวของเอลเจนิโอ เบอร์เซลลินี คือกุนซือชาวอิตาลีที่คุมทีมอินเตอร์มิลาน เมื่อช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดสอง ซึ่งตลอดระยะเวลา ห้า ซีซั่นกับทีมงูใหญ่ ก็พาทีมคว้าแชมป์ไป สาม ถ้วยด้วยกัน ซึ่งก็ได้แก่แชมป์ซีเรียอาหนึ่งสมัย และแชมป์โคปาอิตาเลีย สอง สมัย อันดับที่ สาม โชเซ่ มูรินโญ่ ห้า โทฟี่สุดยอดกุนซือมากฝีมือชาวโปรตุเกส อย่างโชเซ่ มูรินโญ่ ได้มาคุมทีมอินเตอร์มิลาน ต่อจากโรเบโต มันชินี ที่ย้ายไปคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยเพียงแค่ซีซั่นแรก โชเซ่ มูรินโญ่ ก็พาทีมอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์ไป สอง รายการ ซึ่งก็คือแชมป์ซีเรียอากับแชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาก่อนที่ในซีซั่นต่อมา ซีซั่น สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ โชเซ่ มูรินโญ่ จะพาทีมอินเตอร์มิลานพังงาดคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้สำเร็จ ทั้งแชมป์ลีกอย่างซีเรียอา แชมป์โคปาอิตาเลีย และแชมป์เจ้ายุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งสำหรับการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ถือเป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบ สี่สิบห้า ปีของสโมสรอีกด้วย หลังทีมงูใหญ่คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพครั้งล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าหกห้าและสำหรับ ห้า โทฟี่ของโชเซ่ มูรินโญ่กับทีมงูใหญ่ คือแชมป์โคปาอิตาเลีย หนึ่ง สมัย แชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียนา หนึ่ง สมัย แชมป์ซีเรียอิตาลี สอง สมัย และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย อันดับที่ สอง โรเบโต มันชินี เจ็ด โทฟี่ สำหรับกุนซือชาวอิตาลีรายนี้ ได้มีโอกาสคุมทีมอินเตอร์มิลานอยู่ สอง ช่วงเวลาด้วยกัน โดยในช่วงแรกเกิดขึ้นระหว่างปี สองพันสี่ ถึงปี สองพั แปด ซึ่งตัวของมันชินีก็พาทีมงูใหญ่ครองความยิ่งใหญ่ในลีกโดยการพาทีมอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์ซีเรียอาอิตาลีได้สามสมัยติดต่อกันส่วนอีกช่วงเวลาของมันชินีเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบหก และเจ็ด trophy ของโรเบโต มันชินีคือแชมป์ซีเรียอาอิตาลีสามสมัยแชมป์โคปาอิตาเลียสองสมัยและแชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาสองสมัย อันดับที่หนึ่ง เอเลนิโอ เอเลล่า เจ็ด trophy สำหรับกุนซือชาวอาร์เจนตินรายนี้คืออีกหนึ่งผู้จัดการทีมมากประสบการณ์ที่ผ่านการคุมทีมสโมสรชั้นนำในสเปนมาแล้วทั้งแอตเลติโกมาดริดกับบาร์เซโลนาและสำหรับการมาคุมทีมอินเตอร์มิลานของเอเลล่าเกิดขึ้นอยู่สองช่วงเวลาด้วยกันโดยในครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึงปี หนึ่งเก้าหกแปด และอีกครั้งในช่วงเวลาสั้นๆระหว่างปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม จนถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ โดยตัวของเอเลล่าถือเป็นผู้จัดการทีมคนแรกของอินเตอร์มิลานที่พาทีมคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้เป็นครั้งแรกของสโมสรเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสี่ พร้อมยังสามารถป้องกันแชมป์ยูโรเปียนคัพได้สำเร็จอีกด้วยในปีต่อมาหลังคว้าแชมป์ยุโรปได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกันในปี หนึ่งเก้าหกห้า และเจ็ด trophy ของเอเลนิโอ เอเลล่าคือแชมป์ซีเรียอาอิตาลีสามสมัยแชมป์ยูโรเปียนคัพสองสมัยและแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลคัพอีกสองสมัย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ